กับดาวพุธเชื่อกันว่านิ้วก้อยควบคุมการสื่อสารสติปัญญาการมีความคิดสร้างสรรค์ อย่างไรก็ตามหากความยาวนิ้วก้อยมีความยาวสั้นกว่าข้อต่อสุดท้ายของนิ้วนาง อาจบ่งบอกว่าคุณนั้นจะประสบปัญหาในการปฏิสัมพันธ์และการสื่อสารทางสังคมขาดความสามารถในการปรับตัวรวมถึงอาจประสบปัญหากับความท้าทายในการแสดงตัวตนต่อหน้าชุมชน นอกจากนั้นคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์หรือการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆคุณมีแนวโน้มที่จะเก็บตัวหรือชอบทำงานอยู่เบื้องหลังมากกว่า คุณอาจประสบความสำเร็จมากขึ้นในอาชีพเมื่อคุณสามารถทำงานได้อย่างเป็นอิสระเช่นนักวิจัยนักเขียนหรือด้านเทคนิคช่างซ่อม แต่คุณอาจจะไม่เหมาะกับอาชีพที่ต้องใช้ทักษะความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลหรืองานที่ต้องให้ความสามารถในการปรับตัวสูงจากลักษณะนิ้วหัวแม่มือบ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความรักมาก เป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์ในความรักคุณเป็นคนประเภทช่างฝันที่มักมีความหลงไหลในความรักเมื่อยามใดที่คุณตกอยู่ในห้วงความรักกับใครสักคนโลกทั้งโลกของคุณจะเป็นสีชมพูทันที ในบางครั้งคุณถึงกับเลือกที่จะไม่สนใจทำงานหรือทำสิ่งอื่นใดเลยในขณะที่คุณตกอยู่ในมนต์แห่งความรัก คุณต้องการให้คนที่คุณรักมาสนใจและเอาใจคุณมากๆคุณต้องการการบอกรักกระซิบรักต่อคุณบ่อยๆในทางตรงกันข้ามความรักอาจจะทำให้คุณเกิดความคลั่งขึ้นมาได้ง่ายกว่าคนอื่นๆเมื่อคุณรู้สึกว่าคนรักไม่ให้ความสนใจเมื่อไหร่คุณอาจจะทำให้โลกแตกได้ทันทีดังนั้นคุณต้องระวังความคิดของตัวเองบ้าง ไม่ควรหวาดระแวงกับคนที่คุณรักมากเกินไป ลักษณะของนิ้วคือนิ้วกลางยาวกว่านิ้วชี้ซึ่งยาวกว่านิ้วนางตามด้วยนิ้วหัวแม่มือและนิ้วก้อยตามลำดับรูปแบบนิ้วนี้บางครั้งเรียกว่ามือของวิศวกรหรือ มือทางเทคนิคนิ้วกลางที่ยาวขึ้นนั้นเกี่ยวข้องกับจรรยาบรรณและเกี่ยวข้องกับทักษะการวิเคราะห์และการแก้ปัญหาในขณะที่นิ้วชี้ที่ยาวขึ้นนั้นเชื่อมโยงกับความทะเยอทะยานและคุณสมบัติความเป็นผู้นำและผู้มีอำนาจซึ่งอาจบ่งบอกถึงความปรารถนาที่จะเป็นผู้ควบคุมและผู้มีอำนาจในการตัดสินใจนิ้วนางที่ยาวขึ้นบางครั้งเกี่ยวข้องกับความสามารถด้านกีฬา นิ้วก้อยที่สั้นกว่าอาจบ่งบอกถึงคนที่ไม่ชอบใส่ใจในรายละเอียดแต่จะชอบที่จะโฟกัสไปที่ภาพใหญ่ นิ้วหัวแม่มือซึ่งยาวกว่านิ้วก้อยเกี่ยวข้องกับความมุ่งมั่นอาจบ่งบอกถึงเป็นคนที่มีแรงผลักดันสูงและมุ่งเน้นไปที่การบรรลุเป้าหมาย บอกว่าคุณนั้นมีความทะเยอทะยานและปรารถนาในความสำเร็จในแง่ของอาชีพ คนที่มีลักษณะมือนี้อาจเหมาะกับอาชีพที่ต้องการความทะเยอทะยาน จะมีความเป็นผู้นำชอบการลงมือปฏิบัติจริงและต้องใช้ทักษะการแก้ปัญหา ในขณะเดียวกันก็ต้องมีความคิดสร้างสรรค์ เช่น อาชีพนักการเมืองนักธุรกิจ ผู้บริหารหรือนักกฎหมายคุณอาจเก่งในสาขาอาชีพที่ต้องใช้มุมมองภาพใหญ่และการคิดเชิงกลยุทธ์ เช่น ผู้จัดการหรือการให้คำปรึกษาหรือเป็นที่ปรึกษา แต่อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญที่จะต้องจำไว้คือ การตีความลายมือเหล่านี้ไม่เป็นสากลและการทำนายลายมือที่แตกต่างกันอาจมีการตีความหรือความเชื่อที่แตกต่างกันได้ นอกจากนี้ วิชาดูเส้นลายมือไม่ใช่วิธีการทำนายอนาคตที่ได้รับการพิสูจน์ทางด้านวิทยาศาสตร์ตามหลักการและเหตุผล และมักมีการถกเถียงถึงความแม่นยำในการทำนาย ดังนั้นผู้ที่รับฟังจึงควรไตร่ตรองด้วยความรอบคอบและด้วยใจที่เปิดกว้าง